โยมก็ให้ทราบว่าชีวิตคนเรา เกิดแก่เจ็บตาย เป็นของทุกคน ไม่ว่าอาตมาหรือโยมที่นั่งอยู่ก็ต้องเกิดแก่เจ็บตาย แต่สิ่งที่มีค่าที่สุด คือตอนมีชีวิตอยู่ งัวควาย ตอนตายเนื้อหนังยังขายได้ แต่มนุษย์คราววิบัติคือตายไปขายให้ครึ่งสตางค์ยังว่าแพงเหมือนนางสิริมา สุดท้ายก็ไม่มีใครที่จะยินดีกับรูปของนางที่กำลังเน่าอืดขึ้น ฉะนั้น สิ่งล้ำค่าที่สุดก็คือวันนี้เรามีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์ อยู่ในใจเขาเรียกเจริญ อนุสติ10เป็นกรรมฐานทำให้ใจสงบโยมเรานึกถึงพระเจ้าปั๊บ เห็นไหมใจสบายกุศลเกิดพอนึกถึงหลักคำสอน เริ่มละเริ่มวางได้พอนึกถึงการปฏิบัติดีปฏิชอบเราก็ไม่มัดจิตตัวเอง ให้อยู่กับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายก็ละมันไป เอานะสมควรเวลา